การเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันนะคะ ภายใน สิบห้า วันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ พี่หมอจะใช้ไพ่ไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ มาเช็คพลังงานจากไพ่ Oracle พันตากันก่อนเลยนะคะว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันนะคะ ภายใน สิบห้า วันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดนะคะ ขอพลังงานไพ่ ตั้งจิตดีๆนะคะ ติดตามเม้นไลค์แชร์ repost คลิปนี้เป็นค่าครูกับช่องพี่หมอด้วยนะคะ มาดูพลังงานค่ะ พลังงานของหมายเลขหกสิบแปดนะคะอ่าการการบูลลี่ที่ผ่านมาเนี่ยพลังงานของการโดนกลั่นแกล้งไม่ว่าจะเรื่องอาชีพการงานนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยถูกบูลลี่อยู่ตลอดเวลาทำดีก็เหมือนไม่ได้ดีนะ เดินออก อยู่ในกลุ่มเดินออกไม่ถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ ก็นะคะโอ้โดนนินทาเผาไหม้เลยนะที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้เลยอะคนคอยกลั่นแกล้งคุณในทุกรูปแบบเลยนะคะอ่าพี่หมอจะบอกอยู่นะ อ่าถ้ามีลักษณะเหมือนไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่อะมันเป็นพลังงานลบที่จะเข้าหาคุณคุณลองไปหา Evil Eye นะคะเนี่ยในช่องพี่หมอนี่แหละนะคะที่พี่หมออ่าติดติดไว้นะในในโชว์เคสนะคะนะคุณสามารถไปดูได้เลยแล้วก็เป็นพีระมิดนะที่คุณจะมาตั้งในโต๊ะทำงานแบบเหมือนของพี่หมอแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูสิพลังงานของหมายเลขยี่สิบสองค่ะโอเคการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันภายในสิบห้าวันนี้นะคะคือการเริ่มต้นการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะจะบังเกิดเจิดจรัสให้กับคุณเป็นพลังงานสิ่งที่ลบๆเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจนะเขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้กับคุณ ยิ่งเจอพลังงานลบยิ่งเจอคนที่แบบไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานทำให้คุณแบบเริ่มมีไอเดียมีความคิดที่เริ่มใหม่ๆทำเพราะฉะนั้นคนที่เขาคิดไม่ดีอะพลังงานลบทั้งหลายเนี่ยนะลองเอามาพกติดตัวดูแล้วพี่หมอหรือไว้บนโต๊ะทำงานเหมือนพี่หมออย่างเงี้ยนะจะปัดเป่าไปแล้วคุณจะได้รับชีวิตใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบแบบกระทันหันอะคนเหล่านั้นก็ยังงงไปด้วยเหมือนกันขอดูเพิ่มเติมพี่หมอจะเปิดสี่ใบนะ stop หนึ่ง สองเป็นพลังงานของหยุดคุณเริ่มที่จะเหมือนหยุดนิ่งนะหยุดไล่ล่าหยุดตามหยุด หยุดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะหยุดสนใจใครๆไม่เอาด้วยในพลังงานของคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นพลังงานของหยุดในพลังงานตรงนี้คือไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นพลังงานของอยู่ในเกณฑ์การเหมือนคุณกำลังแบบชำระล้างสิ่งเก่าๆนะคะการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างเรียบร้อยแล้วอะนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อที่จะเปิดโลกใหม่นะคะอ่าเป็นพลังงานของการที่ได้ได้ชำระล้างเรื่องเรื่องไม่ดีทั้งหลายสิ่งเก่าๆทั้งหลายเพื่อที่จะเปิดรับชีวิตใหม่ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะเป็นพลังงานของการที่แบบอยู่กับตัวเองสูงอะคุณเคลียร์ตัวเองพลังงานในตัวคุณนี่แบบเหมือนหันกลับมา ใส่ใจตัวเองรักตัวเองซะมากกว่าเป็นแบบนั้นอะนะคะ พลังงานของเห็นไหมหมายเลขสามสิบเก้านะคะ มีหมายเลขสิบสองหมายเลขสามสิบเก้าเข้ามาเกี่ยวข้อง Sweet Dream ช่วงนี้แบบโหหลับไหลหลับสบายนะคะ ไม่ไม่เครียดไม่สนใจเรื่องที่เป็นพลังงานลบทั้งหลายนะหลังจากนี้ไปคุณจะแบบอยู่ในโลกใบใหม่ อยู่ในชีวิตใหม่ของคุณที่มีความสุขสบายกินอิ่มนอนหลับสบายนะ เป็นพลังงานของการที่แบบไม่คิดไม่กังวลในเรื่องที่เป็นพลังงานลบอ่ะนะคะ คุณสามารถเคลียร์ตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณก็คิดอยู่เหมือนกันว่าใครที่มามีปัญหาหรืออะไรกับคุณก็แล้วแต่มันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ พลังงานของความภาคภูมิใจหมายเลขสี่โอ้โห คุณได้นั่งบัลลังก์อ่ะ ดูสิ เป็นควีนเลยนะคะเนี่ย คนที่เหล่านั้นที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณ ถ้าคุณยิ่งพกพาเหมือนสิ่งของที่พี่พี่หมอแนะนำไปเนี่ย คุณจะได้แบบเจิดจรัสดูสิ โต๊ะทำงาน คุณมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นในตัวเอง หรือใครๆก็แบบโอ้โหต้องต้องยกนิ้วให้กับคุณ ต้องยอมแพ้ให้กับคุณได้ด้วยเช่นกัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันภายใน สิบห้า วันนี้ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการงานในเรื่องของการงาน ในเรื่องของสุขภาพทุกอย่างมันจะดีขึ้นอะไรที่คุณคิดมากกังวลอ่ะ มันจะไม่มีอีกต่อไปอ่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในสิ่งที่แบบคุณทำได้อ่ะนะคุณผ่านตรงนั้นไปได้ด้วยดีจริงๆด้วยนะคะ เป็นพลังงานของการได้ ได้เคลียร์ในเรื่องไม่ดีทั้งหลายออกจากตัวคุณแล้ว และคุณก็พยายามทำทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นพลังงานของการไม่รับรู้ไม่สนใจใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขา คุณมุ่งเน้นไปในเรื่องของอนาคตในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองกับคนในครอบครัวของคุณ มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วอะเป็นพลังงานของคุณอยู่ก้าวไปเข้าเข้าสู่ขั้นที่แบบเจิดจรัสนะ เป็นมงลงเลยไม่ว่าจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถความอดทนของคุณนะคะ มาดูพลังงานจากไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันภายใน สิบห้า วันนี้ คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดนะคะ ขอดูก่อนนะ พลังงานของโอ้ The High Priestess ผู้ตื่นรู้เนี่ยผู้ปล่อยวาง ผู้เบิกบานนักบวชหญิงอะพลังงาน feminine สูงมากเลย ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงาน The Lover โอ้โหอาจจะเป็นเรื่องของความรัก อะไรที่มันอึดอัดลำบากใจอยู่กับความรักที่มันไม่เปิดเผย ไม่ประจักษ์ไม่ปรากฏหลังจากนี้ไปคุณจะได้พบรักที่เป็นรักแท้พรหมลิขิตของคุณนะ พลังงานที่ผ่านมาจะเป็นตัวเลือกเป็น choice เป็นรักทางเลือกอะนะ พลังงานลัคนาราศีเมถุน ขอเปิดต่อไปก่อนนะคะเนี่ย Four of Cups เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคุณจะได้รับโอกาสใหม่ เข้ามาในชีวิตของคุณ โอกาสเรื่องของความรัก โอกาสเรื่องของการลงทุน เพื่อนร่วมงาน partner คู่ชีวิตเนี่ยเป็นพลังงานของการได้รับโปรเจกต์งานนะ การจะลงทุนทำอะไรเนี่ย คุณจากที่คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมันจะมีโอกาสใหม่ที่จะมอบเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นพลังงานของเนี่ยเนี่ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอนกอดอกอยู่ ก็จะมีคนที่เข้ามาดูแลใส่ใจคุณเป็นพิเศษชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ว้าว เป็นการริเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ การผลิดอกออกผลนะหนึ่งไม้เท้า Eight of Wands นะคะ พลังงานคุณดูสิคะ คุณเห็นไหม ท้องฟ้าเนี่ยยามอรุณสว่างโล่งสดใสขึ้นมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน การถ้าเราคนรักก็จะได้แบบรักที่ชัดเจน รักเดียวใจเดียวลงหลักปักฐาน ใครดีลกับ แอล จี บี ที คิว เนี่ยรักเพศเดียวกัน คุณก็จะมีอะไรที่แบบหวานชื่นขึ้นมาเห็นไหมคะ ใครต้องการที่จะสร้างอนาคตลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวคุณจะได้การงานก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เนี่ยผลิดอกออกผลการลงทุนอะไรแล้วแต่เนี่ยจะเป็นพาร์ทเนอร์ อ่า เรื่องของการอาชีพการงานของคุณนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็จะผลิดอกออกผล ผลกำไรออกงอกเงยขึ้นมาเลยอะคุณคะสำเร็จมากเลยอะเป็นเขาเรียกว่าแสงสว่างในแบบหมู่ท้องฟ้าสดใสขึ้นมาในชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบ กระทันหันภายใน สิบห้า วันนี้ The Magician ปาฏิหาริย์บังเกิดเกิดขึ้นจริงผู้ที่เกิดวันพุธคุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ตอนนี้วาจาประกาศสิทธิ์มาก พูดจาทำงานสิ่งใด โดยเฉพาะเรื่องของการใช้คำพูดคุณจะสำเร็จมากๆเลย ผู้ที่เกิดวันพุธนะไปมูขอพร เทพกวนอู พระแม่ลักษมีพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ กวนอิมนะคะ หรือเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยองค์พระแม่ลักษมีท่านประทานพรให้องค์พระพิฆเนศเทพกวนอูนะคะ ท่านประทานพรไม่ว่าจะเรื่องความรักปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นะคะ โดยที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันโอ้ The Sun พลังงานวันนี้ดีมากเลยผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยใครทำงานด้านพลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานแบบเป็นนักดับเพลิง หรือเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานของคุณจะเจิดจรัสมากความสุขความสบายใจมาเยือนคุณแล้วนะคะ พลังงานของดูสิ The Sun ดอกทานตะวันบาน The Sun แสงสว่างโล่งเข้าหาคุณทั้งยามกลางวันและกลางคืนคุณชีวิตคุณสุขสบายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคลาภเงินทองปาฏิหาริย์บังเกิดเกิดขึ้นกับคุณใครรอเดินทางไกลใครรอวีซ่าการแต่งงานนะคะหรือการเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดคุณจะได้ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ The Sun ชีวิตเปิดฟ้าเปิดนะคะโล่งโจ้งขึ้นมาเลยคุณจะได้รับความสำเร็จในชีวิตนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเลยอะพลังงานของเนี่ยนะคะปีมะเมียได้ด้วยเช่นกันและเป็นพลังงานของใครรอคอยเรื่องการให้กำเนิดบุตรเรื่องของการแบบเออรอบุตรมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นเอ็กซี่หรือธรรมชาติคุณก็จะได้มีเกณฑ์การให้กำเนิดบุตรด้วยเป็นอภิชาติบุตรเป็นบุตรให้โชคถ้าใครมีอยู่แล้วคือบุตรให้โชคให้ลาภด้วยพลังงานของเนี่ยใครไปไหว้ขอพรตะไคร่เรื่องการเงินการทองกิจการการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จดูใต้สำรับโอ้โหนะคะฟาวซอสด้วยความพยายามมานะอดทนใครที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณเนี่ยกลั่นแกล้งคุณจะแพ้ภัยตัวเองออกไปเลยนะคะพลังงานของสามเหรียญโปรเจกต์งานใหม่ๆเนี่ยนะคะถวายจตุปัจจัยณองค์พระประธานนะคะ ไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรผู้ที่เกิดวันอังคารในธาตุดินมังกรพฤษภกันการงานการเงินของคุณจะเข้ามาเยอะมากเลยการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์รักกับคุณนะคะเนี่ยค่ะเป็นกิจลักษณะเลยอะนะคะการแบบ พูดวางแผนเรื่องอนาคตการใช้ชีวิตครอบครัวและเป็นพลังงานของเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสุขเข้ามาชโลมใจคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะมันมันมันเป็นโอกาสของคุณแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้ทั้งโอกาสใหม่เนี่ยที่จะก้าวเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างเลยทุกช่องทางเลยการเงินของคุณเนี่ยเข้ามาแบบโอ้โห นะคะ มีเงินเก็บมีเงินนอนมีเงินก้อนในบัญชี โปรเจกต์งานใหม่ แล้วก็แล้วก็เกี่ยวใครทำ marketing การตลาดเซลล์อย่างเงี้ย โอ ที ก็เข้ามาเยอะ Export Import Logistics เนี่ยค่ะ การทำงานประสานเขาเรียกว่าสถานประกอบการอ่ะก็จะสำเร็จนะ มีคนที่ดีลงานใหม่ๆ มอบโปรเจกต์ใหม่ๆ นั่นให้กับคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานปรับเงินเดือน หมดหนี้หมดสินปิดหนี้ปิดสินปิด job ทั้งหลายเลยเนี่ยแปดดาบนะคะ หมดทุกข์หมดโศกนะคะ อะไรที่คุณคิดมากกังวลใจจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูมืดแปดด้านนะ คุณจะได้สำเร็จโหที่สำคัญคุณมีพลังงานของการได้พบเจอคนรักรักแท้ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องของด้านการเงินการทองให้กับคุณด้วยชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก คุณดูสิคะ คนที่หน้าตาคล้ายคล้ายคลึงกันมากเลยนะ ด้วยความแบบที่คุณรอคอยสิ่งตรงนี้คุณจะประสบความสำเร็จคือความสุขเลยอันดับแรกเลย ความสุขความสบายใจ แล้วก็ความยืนหนึ่งนะคะ ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งเลยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณเจิดจรัสโดดเด่นมาก ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางการทำมาทั้งออฟไลน์ออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ การงานของคุณจะโดดเด่นเด่นดังไปไกลมาก หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะสองถ้วยอยู่ในมือของคุณแล้ว คนรักก็จะรักและก็เชิดชูคุณมาก